สวัสดีครับผมมีตุ้มนะครับกิตติพงษ์การช่างด่านช้างรถบรรทุกมือ2ด่านช้างนะครับวันนี้มีรถมานำเสนออีกคันหนึ่งนะครับเป็น FRR 210 ปี 55 ครับเชิญครับ ตัวนี้นะครับกระบะ6เมตร 6 35นะครับกว้าง235ครับ FRR 210 ปี 55 รถเดิมๆครับตัวนี้ลูกค้าฝากขายนะครับลูกค้าเพิ่งซื้อไปได้2ปี ครับลูกค้าฝากขาย ตัวนี้ ครบนะครับ ภายใน รถวิ่ง 400,000 กว่าโลครับ หน้าเดิมตะเข็บเดิมนะครับตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ฝากขายนะครับตัวนี้ ครับ รถจอดไม่ได้ใช้นะครับ หน้าเดิม ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ลูกค้าก็ซื้อรถที่ร้านไปนะครับตอนนั้นยังซื้อรถราคานี้ยังซื้อ80 กว่าอยู่นะครับ ดูภายในครับ สวยๆเดิมๆรถตะเข็บเดิม สีเสือเดิมนะครับกระบะด้านในครับกว้าง225ครับ ยาว6เมตร30แผง50เซนครับ โอเคเดี๋ยวเช็คน้ำดันให้ดูนะครับ เอายกโอเค เช็คน้ำดันเลย เครื่องดีมากนะครับ ได้ ชมคัสซีครับ คัสซีเดิมๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกค้าฝากขาย 650,000 ครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับตัวนี้ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มเหมือนกันนะครับ 650,000 นะครับ ลูกค้ามีรถอยู่แล้วนะครับ สนใจติดต่อนะครับกิตติพงษ์การช่างครับรถบรรทุกมือสองด่านช้างครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ